วางครับ ไม่ใช่
เอากลับไป คนทอดกระทงทองอะ
ค่ะเชฟ
กระทงสีอะไร
สีเหลืองค่ะเชฟ
ใครเป็นคนทอด
ตู่ทอดค่ะ
สีเนี้ยทำได้ไหม
ได้ค่ะเชฟ
แต่ไม่ใช้ใช้อย่างนี้เอาช่วย ขนาดใช้ตามที่ตกลงป่ะ อันนี้ไม่ให้ออก มัน ขนาดไม่ได้ ทอดใหม่ให้ได้ขนาดมาตรฐานนะออเดอร์ใหม่1สเต๊ะ1กระทงทอง appetizer กี่นาที
12 นาทีเชฟ รีบลงกระทงทองให้อยู่
12 นาทีนี้ แสดงว่าปัญหาอยู่ที่กระทงทองอีกแล้วเหรอ
10 นาทีค่ะ10 นาทีค่ะ
ขอส่วนให้เกี่ยวกัน
ปัญหาเกิดจากอะไร ตอบ หยุด แล้วมานี่
เฮ้ย
มาให้หมดทุกคนเลย appetizer ปัญหาอยู่ที่ใคร
ตู่ค่ะตู่กำลังแก้ไขค่ะเชฟ
ไก่แค่ทอดกระทงทองเนี่ยมีปัญหาอะไรนักหนา อุณหภูมิน้ำมันเนี่ยไม่รู้ ทอดกระทงทองไม่เป็นทุกคนมีประวัติการทำงานมาแล้วทั้งนั้นนะโดยเฉพาะตู่ผ่านมากี่สนามแต่ปัญหาไปตกที่ตู่
Haley Konya, H group.